เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับในคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่องสิคานดาคามุขดาถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ งานนี้ก็คืองานแสดงเพชรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชีย ในงานมันก็มีเพชรมูลค่าหลายร้อยล้านจัดโชว์อยู่ ทั้งระบบรักษาความปลอดภัยทั้งตำรวจอะไรก็มีพร้อมหมด ขนาดกระทั่งตำรวจนอกเครื่องแบบก็มี และถ้าถามว่าเพชรจะโดนขโมยไหมแน่นอนปูมาขนาดนี้ยังไงก็ต้องโดน และแผนการปล้นมันก็เริ่มขึ้นตั้งแต่ผู้ชายเสื้อแดงคนนี้เริ่มจับโทรศัพท์ อยู่ๆผู้ชายคนนี้เขาก็โทรไปหาตำรวจแล้วก็บอกว่างานแสดงเพชรรอบนี้จะมีการปล้นเกิดขึ้น พอสารวัตรได้ยินแบบนี้เขาก็รีบติดต่อลูกน้องของเขาไปทันที เขาก็สั่งให้ลูกน้องที่อยู่ในงานเริ่มเตรียมพร้อมได้เลย จากนั้นผู้ชายเสื้อแดงคนนี้ก็โทรมาบอกอีกว่าจะมีผู้ชายสี่คนบุกเข้าทางฮอลล์หมายเลขหนึ่ง ทั้งสี่คนก็จะมีบัตรอนุญาตเข้างานแล้วก็จะพกปืนมาด้วย และส่วนอาวุธที่เหลือพวกเขาก็ซ่อนไว้ในงานเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นปืน เอ เค แก๊สน้ำตาพวกเขาก็มีครบหมด ทางตำรวจก็พยายามถามว่ามึงเป็นใครไอ้นี่เขาก็ตั้งใจอ่านอย่างเดียว ผู้ชายเสื้อแดงคนนี้ก็บอกอีกว่าทั้งสี่คนเนี่ยจะมีชื่อปลอมว่าเซอร์เกกูลามอาลีแล้วก็สิงห์ พวกคุณจะมีเวลาแค่ห้านาทีที่จะหยุดทั้งสี่คนนี้ ทางตำรวจก็ลองเช็ครายชื่อคนเข้างานดู มีชื่อตรงตามที่คนนี้บอกจริงด้วย ถ้างั้นมันไม่น่าจะโทรมาปั่นเล่นแล้วมั้งเนี่ย แล้วพอดูที่กล้องวงจรปิด ตอนนี้โจรทั้งสี่คนก็ตัดภาพกล้องวงจรปิดหมดเลย ชัดแล้วยังไงงานนี้โดนปล้นแน่นอน ทางตำรวจก็เลยกดสัญญาณแล้วก็สั่งให้ทุกคนอพยพออกจากที่นั่นเดี๋ยวนี้ จากนั้นแขกทุกคนในงานก็ถูกต้อนมาไว้ตรงนี้ก่อน และส่วนพวกโจรคนหนึ่งที่มาดูลาดเลาแม่งทางสะดวกไปไหมเนี่ย แต่ว่าทั้งสี่คนนี้ก็ยังไม่ทันได้ดักปล้นเลย พวกเขาก็โดนตำรวจดักยิงซะก่อน สุดท้ายทั้งสี่คนนี้ก็ไม่มีใครรอดสักคนหนึ่ง และส่วนแขกในงานที่นั่งกันอยู่ตรงเนี้ยแต่ละคนก็คุยกันว่ามีโจรมาปล้นด้วยเหรอวะ และหลังจากที่รถพยาบาลเคลียร์ศพออกไปเรียบร้อย ทางตำรวจก็ถึงจะปล่อยแขกในงานเข้ามา แล้วพอพนักงานคนนี้จะเดินกลับไปที่ร้านของตัวเอง ทุกคนก็เห็นเหมือนกันหมดว่าเพชรโดนขโมยไปแล้ว ในตู้นี้ก็มีเพชรโซลินแทร์สีแดงห้าเม็ดใส่เอาไว้ และเพชรห้าเม็ดนี้ก็ดันแพงที่สุดในร้านซะด้วย ทางตำรวจก็ถามว่าเห็นไหมว่าใครเป็นคนทุบตู้ พนักงานสองคนนี้พวกเขาก็บอกว่าจะไปรู้เหรอ ก็มีแค่พวกคุณกับโจรไม่ใช่หรือไงที่อยู่ข้างในเนี่ย แล้วถ้างั้นใครเป็นคนออกจากร้านคนสุดท้ายอ่ะ ก็เราสองคนเนี่ยแหละก็ออกไปพร้อมกันเนี่ย แต่ว่าก่อนออกมาเราก็เช็คแล้วนะว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี และจากนั้นไม่นานทีมสืบสวนก็ถูกเรียกตัวมาที่นี่ ผู้ชายคนนี้เขาก็คือรองสารวัตรวิน แล้วพอรองสารวัตรวินมาถึงที่นี่ตำรวจทุกคนก็เบาใจ ยังไงคดีนี้ก็จบเร็วแน่นอนมือหนึ่งขององค์กรมาจัดการทั้งที ซึ่งเขาก็ลองฟังเหตุการณ์คร่าวๆแล้วก็ดูไม่น่ามีอะไรไอ้พวกโจรที่บุกเข้ามาก็โดนยิงตายหมด แต่ว่าดันมีเพชรหายไปได้ไง ถ้าเกิดว่าไม่ใช่โจรก็ต้องเป็นพวกคนที่อยู่ในงานเนี่ยแหละที่เป็นคนขโมย แสดงว่ามันต้องมีใครสักคนหนึ่งในนี้ที่อาศัยช่วงวุ่นวายแอบขโมยเพชรไป และส่วนกล้องวงจรปิดก็ถูกตัดก่อนที่จะขโมยอีกทางวินเขาก็เลยเรียกพนักงานสองคนนี้มาคุยด้วยหน่อยทางวินก็ถามว่ามีใครรู้จักสองคนนี้ไหมมันก็มีพนักงานบางคนก็บอกว่ารู้จักด้วยความที่ร้านค้าเพชรพวกนี้ออฟฟิศของพวกเขาก็จะตั้งอยู่ที่เดียวกันหมดเพราะงั้นพนักงานแต่ละที่ก็จะเจอหน้ากันบ้างวินเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าดูเหมือนสองคนนี้ก็เป็นพนักงานปกติจากนั้นเขาก็สั่งให้ทุกคนไปยืนที่ของตัวเองก่อนสัญญาณเตือนจะดังแต่ละคนก็ลองไปยืนดูอ่ะไม่รู้แม่งจะทำอะไรของมันแล้วพอทุกคนยืนประจำที่กันเรียบร้อยทีนี้เขาก็ลองเปรียบเทียบภาพจากกล้องวงจรปิดดูพอได้ตำแหน่งเรียบร้อยคนที่อยู่ระหว่างล็อกสิบแปด สิบเก้า สิบสามให้อยู่ที่เดิมก่อนและส่วนคนที่ไม่อยู่ในล็อกพวกนี้ก็ออกไปได้แต่ว่าก่อนจะออกไปก็ต้องถูกค้นตัวก่อนแล้วก็ทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ด้วยสรุปผู้ต้องสงสัยที่วินคัดออกไปตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่นี้ทีนี้เขาก็ไล่เดินดูหน้าแต่ละคนไปก่อนทีนี้แต่ละคนก็จะยืนตำแหน่งของตัวเองก่อนที่สัญญาณจะดังพอเช็คอาการทุกคนเสร็จเรียบร้อยอ่ะไปยืนกันตรงนู้นไปจากนั้นแต่ละคนก็ถูกเรียกมาสอบสวนทีละคนว่าแต่ละคนเนี่ยยืนทำอะไรอยู่ในช่วงเวลานั้นแล้วก็มีใครเห็นอะไรที่น่าสงสัยไหมและคนส่วนใหญ่ที่โดนเรียกมาก็เป็นพนักงานของร้านซะส่วนใหญ่แต่ก็มีพ่อหนุ่มคนนี้ที่เป็นช่างเทคนิคมาดูคอมตำรวจก็ถามว่ามาซ่อมคอมเหรอแล้วบ้านอยู่ไหนเนี่ยอ๋อบ้านของเขาอยู่ที่การปุระโอ้โหอย่างไกลเลยแล้วมึงมาทำงานที่มุมไบเนี่ยนะแล้วก่อนสัญญาณจะดังคุณไปยืนทำอะไรตรงนั้นน่ะก็เขากำลังเดินเข้าไปเช็คคอมแล้วสัญญาณมันก็ดังพอดีเอาดีๆเอ็งไปยืนทำอะไรตรงนั้นกันแน่นี่มึงจะบอกว่ามึงไล่เช็คคอมทุกร้านเลยหรือไงผู้ชายคนนี้เขาก็บอกว่าใช่ก็มีลูกค้าตั้งแปดเจ้าจ้างเขามาดูคอมในงานน่ะถ้างั้นเอ็งรู้ไหมว่าภาพกล้องวงจรปิดทั้งหมดมันเก็บไว้ที่ไหนเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้หรอกเขาเป็นช่างเทคนิคนะไม่ใช่ช่างกล้องวงจรปิดตำรวจเขาก็เริ่มหมั่นไส้ช่างคนนี้ยังไงก็ไม่รู้ท่าทางก็ลนๆดูเหมือนจะมีพิรุธวินเขาก็เรียกมาถามอีกรอบหนึ่งนี่มึงจะรีบไปไหนเนี่ยเดินชนคนไม่ดูเลยหรือไงผู้ชายคนนี้เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้รีบอะไรเลยก็ตอนที่เขาหันไปลุงคนนั้นเขาก็เดินมาพอดีไงไม่ใช่เอ็งโกหกและดูยังไงมึงก็ลนพอหนุ่มคนนี้เขาก็ไม่รู้จะพูดยังไงละก็บอกอยู่ว่ามันบังเอิญชนกันเฉยๆแค่นั้นเองทางนั้นช่วยบอกอีกทีได้ไหมว่าก่อนสัญญาณเตือนดังเอ็งยืนอยู่ที่ไหนนะชามาเขาก็เซ็งเหลือเกินเขาก็เพิ่งพูดไปเมื่อกี้เขาก็บอกว่าเขายืนอยู่ตรงนี้ไงแล้วตอนที่สัญญาณเตือนดังเขาก็เดินไปอีกร้านหนึ่งพอดีแล้วพอได้ยินสัญญาณเตือนดังทุกคนก็เดินไปอีกห้องหนึ่งกันหมดวินเขาก็ถามอีกรอบหนึ่งมึงยืนอยู่ตรงไหนนะเอาดีๆอะไรวะตำรวจพวกนี้จะถามอะไรสองสามรอบวะชามาก็บอกว่าเขายืนอยู่ตรงนี้ไงผู้ชายเสื้อดำก็บอกว่าไม่ใช่ตรงนั้นน่ะเขายืนและส่วนเองเนี่ยเขาจำได้ว่ายืนอยู่ข้างหน้าเขาเนี่ยชามาก็งงๆเขาก็นึกว่าเขายืนอยู่ตรงนี้ซะอีกแต่มันก็ห่างกันแค่ก้าวเดียวมันก็ไม่น่าเป็นอะไรมั้งวินเขาก็ถามใหม่ว่านี่เองเป็นช่างเทคนิคใช่ไหมแล้วเองรู้จักพนักงานสองคนนี้ไหมชามาก็บอกว่าเขาเคยเจอที่ออฟฟิศแต่ว่าไม่รู้จักกันหรอกวินเขาก็ถามว่าแล้วก่อนหน้านี้ที่เขาถามไปอะว่ามีใครรู้จักพนักงานสองคนนี้ไหมทำไมเองไม่ยกมือเอ้าก็เขาไม่รู้จักไงเขาก็แค่ไปเช็คคอมที่นั่นเขารู้แค่ว่าสองคนนี้ทำงานอยู่ในออฟฟิศที่นั่นเฉ ยๆวินเขาก็เลยสั่งให้ลูกน้องของเขาค้นตัวชามาให้ละเอียดเลยคำว่าละเอียดที่ว่าอะไรที่มีรูตำรวจเขาก็ล้วงหมดและระหว่างที่ชามากำลังโดนค้นตัวอยู่เขาก็เรียกพนักงานสองคนเนี่ยมาถามสักหน่อยคุณสองคนรู้จักช่างคอมคนนั้นไหมกามินีเธอก็บอกว่าเธอไม่รู้จักนะแต่ตอนที่ช่างคนนี้มาซ่อมคอมที่บริษัทเธอก็จำไม่ได้หรอกและเพชรที่หายไปเนี่ยมันมีกี่เม็ดเหรอทั้งสองคนก็บอกว่าหายไปหมดเลยห้าเม็ดและไอ้เพชรที่หายไปเนี่ยเม็ดหนึ่งมันแพงไหมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเม็ดหนึ่งราคาเท่าไหร่แต่ที่เคยได้ยินมาน่าจะห้าหรือว่าหกร้อยล้านเนี่ยแหละเม็ดเดียวเนี่ยนะห้าถึงหกร้อยล้านแล้วนี่หายไปห้าเม็ดมูลค่าไม่ล่อไป สามพัน ล้านเลยเหรอตายแล้วกูก็นึกว่าราคาไม่เท่าไหร่แม่งแพงชิบหายเลยถึงว่าทำไมสารวัตรเรียกให้เขามาทำงานนี้วินเขาก็เลยโทรถามสารวัตรว่าเพชรอะไรเนี่ยมันแพงขนาดนี้เลยเหรอสารวัตรเขาก็บอกว่าใช่ไงถ้าแค่ไม่กี่บาทเขาก็ไม่เรียกมาหรอกแต่ว่าท่านรัฐมนตรีเขาก็ request ให้เองมาไขคดีนี้โดยเฉพาะเลยพอดีร้านเพชรร้านนั้นเป็นร้านของญาติรัฐมนตรีไงแล้วอีกอย่างหนึ่งทั้งกรมตำรวจก็มีเองคนเดียวด้วยที่ไขคดีได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เขาก็คิดว่าคดีนี้ก็ไม่น่ามีอะไรยากมั้งถ้าเกิดว่าไขคดีได้ท่านรัฐมนตรีเขาก็เลื่อนยศให้แล้วท่านรัฐมนตรีฝากถามมาว่าจะใช้เวลานานไหมวินเขาก็คิดว่าไม่น่าเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงหรอกและส่วนทางด้านชามาที่โดนค้นตัวเสร็จพอดีลูกน้องของวินก็บอกว่าไม่เจออะไรเลยชามาก็ถามว่านี่เขากลับบ้านได้ยังเนี่ยแม่เขาก็ไม่ค่อยสบายเขาต้องกลับไปดูแม่อีกอืมจะรีบกลับไปไหนแล้วพ่อหนุ่มเองสามคนไปยืนรวมกันตรงนั้นเลยไปทางวินเขาก็ให้โอกาสทั้งสามคนนะเขาก็มั่นใจมากไม่ใครก็ใครสักคนหนึ่งในสามคนนี้แหละที่เป็นคนขโมยเนี่ยเพราะงั้นสารภาพมาแล้วก็จบเรื่องนี้ซะไม่งั้นเดี๋ยวก็ต้องโดนสอบสวนแล้วก็ขึ้นศาลอีกลุงแกก็บอกเลยว่าแกไม่ได้เอาไปเขาก็ทำงานที่นี่มาสามสิบสองปีแล้วถ้าเกิดว่าเขาอยากขโมยเขาขโมยไปตั้งนานแล้วโอ้โหลุงอยู่บริษัทนี้มาสามสิบสองปีเลยเหรอเอ้าก็ใช่ไงอ้าวแล้วคุณผู้หญิงอะทำงานมากี่ปีแล้วกามินีเธอก็บอกว่าทำมาสามเดือนแต่ถึงทำมาสามเดือนเธอก็ไม่ใช่คนขโมยไงลูกชายของเธอก็รออยู่ที่บ้านเนี่ยปล่อยเธอไปเถอะอ่ะส่วนเองอะรู้จักสองคนนี้ใช่ไหมชามาก็บอกว่าแค่เคยเห็นหน้าในออฟฟิศพวกเขายังไม่เคยคุยกันเลยทั้งสามคนก็ไม่เข้าใจมึงเอาอะไรมาคิดเนี่ยว่าพวกเขาเป็นขโมยเนี่ยวินเขาก็บอกแค่ว่าสัญชาตญาณไงแล้วพอดีว่าสัญชาตญาณของเขาเนี่ยถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเพราะงั้นการไขคดีของเขาก็เลยสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ววินเขาก็มั่นใจว่าชามาเนี่ยตัวการแน่นอนและส่วนในพนักงานสองคนนี้อาจจะเป็นคนสมรู้ร่วมคิดก็ได้ทั้งสามคนก็ท้อเลยกูไปทำอะไรให้มันวะถ้าอยากจะกลับบ้านมากก็เอาเพชรมาคืนดิชามาก็บอกว่าเขาไม่มีไงแล้วจะให้เขาคืนได้ไงลูกน้องของคุณก็ค้นตัวเขาแล้วไม่ใช่หรือไงถ้าเพชรมันอยู่ที่เขาจริงป่านนี้ก็ต้องหาเจอแล้วไงโอเคไม่คืนตอนนี้ไม่เป็นไรจับทั้งสามคนไปขังก่อนเลยและคนแรกที่โดนเรียกมาสอบสวนเนี่ยก็คือชามาพอเห็นตำรวจถือไม้มาโอเคกูรู้แล้วกูโดนแน่แต่ว่าเขาก็บอกเหมือนเดิมว่าเขาไม่ได้ทำโอ้ยโจรกี่คนกี่คนก็พูดแบบเนี้ยแต่พอโดนตีสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็สารภาพเองทีนี้ชามาเขาก็ถามวินว่าเนี่ยนะเคล็ดลับความสำเร็จของมึงที่ไขคดีได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมึงเอาคนมาทรมานแล้วก็ให้เขารับสารภาพเนี่ยนะปากดีแบบนี้ก็เลยโดนตบไปสักทีสองทีชามาเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ผิดถึงตอนนั้นก็อย่าลืมมองหน้าเขาแล้วก็ขอโทษเขาด้วยวินเขาก็มั่นใจว่าไอเนี่ยเขาโจรแน่นอนและหลังจากคดีขโมยเพชรครั้งนั้นเวลามันก็ผ่านมาสิบห้าปี วินจากที่เคยเป็นตำรวจดาวรุ่งเขาก็ทำผลงานอะไรไม่ได้เลยทุกวันเขาก็เอาแต่เมาจนกระทั่งถึงวันเนี้ยในเวลางานเขาก็แอบกินเหล้าอีกจนกระทั่งถึงวันนี้หัวหน้าของเขาก็เลยสั่งให้เขาออกจากราชการเพราะว่าไหนๆงานมึงก็ไม่ทำนั่งแดกแต่เหล้าก็ออกไปกินเหล้าที่บ้านไปนี่หัวหน้ากล้าไล่ตำรวจดาวรุ่งอย่างเขาออกได้ไงเอาอีกแล้วแม่งเอาเรื่องสิบห้าปีก่อนมาพูดอีกแล้วและอย่าว่าแต่เรื่องตกงานเมียของเขาเองก็ทนไม่ไหวเหมือนกันทางเมียของวินก็มาขอหย่าด้วยอีกคนหนึ่งสรุปชีวิตของเขาตอนนี้ก็ไม่เหลืออะไรเลยแล้วที่ชีวิตของเขาเริ่มแย่ลงก็เป็นเพราะว่าคดีขโมยเพชรนั่นแหละแล้วถ้าถามว่าทางด้านชามาชีวิตของเขาเป็นยังไงมั่งชีวิตของเขาตอนนี้ก็ดีขึ้นกว่าเดิมซะอีกตอนนี้เขาก็ทำงานอยู่ที่อาบูดาบีเพราะว่าในตอนนั้นศาลก็มีคำตัดสินแล้วว่าทั้งสามคนเนี่ยไม่มีความผิดแต่ว่าวินเขาก็ยังไม่เชื่อจนกระทั่งถึงตอนนี้เขาก็ยังส่งคนสะกดรอยตามชามาอยู่เลยวินเขาก็โทรไปถามพวกของเขาเขาก็อยากขอเบอร์ชามาสักหน่อยแต่ผู้ชายคนนี้เขาก็รู้มาว่าวินตกงานแล้วใช่ไหมแล้วที่จ้างสามเดือนให้เขาตามชามานี่คุณจะมีตังจ่ายเขาไหมเนี่ยวินเขาก็บอกว่าไม่มีหรอกเพราะงั้นส่งเบอร์มือถือของชามามาก่อนเดี๋ยวเรื่องอื่นค่อยว่ากันทีหลังโอ้โหซวยจริงเลยสรุปว่าสามเดือนนี้กูทำงานฟรีใช่ไหมแล้วพอเขาได้เบอร์ของชามาชามาเขาก็ตกใจที่วินอยู่ๆโทรมาหาเขาได้ไงภาพเก่าๆที่เขาเคยโดนมันก็ย้อนกลับมาในหัวเลยวินเขาก็แค่โทรมาบอกชามาว่าตอนนี้เขาไม่เหลืออะไรละงานก็ไม่มีทำเมียก็ทิ้งสรุปว่าตอนนี้เขาก็ไม่ชนะอะไรสักเรื่องเลยรวมทั้งเรื่องของชามาด้วยเพราะงั้นเขาขอสรุปเรื่องนี้เลยแล้วกันไอ้เรื่องที่เขาคิดว่าชามาเป็นคนขโมยเพชรเมื่อสิบห้าปีก่อนเรื่องทั้งหมดเขาคิดไปเองเขาคิดผิดนี่ขนาดผ่านมาสิบห้าปีแล้วนะชามาพอได้ยินคำขอโทษเขาก็เหมือนโล่งใจมากๆแต่ว่าตอนนั้นจำที่เขาบอกไม่ได้หรือไงถ้าเกิดรู้แล้วว่าเขาไม่ผิดจริงก็ให้มามองหน้าเขาแล้วก็ขอโทษวินเขาก็ไม่มีปัญหางั้นเราสองคนก็มาเจอกันเลยพอวางสายไปชามาเขาก็นั่งร้องไห้เขารอเวลานี้มันตั้งสิบห้าปีไม่นึกเลยว่าจะมีวันนี้ด้วยและจากนั้นชามาเขาก็บินมาเจอกับวินที่อินเดียที่ผ่านมาตลอดสิบห้าปีเขาก็ใช้ชีวิตลำบากมาโดยตลอดและชามาเขาก็รู้ด้วยว่าที่เขาใช้ชีวิตลำบากแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าวินวินเขาก็อยากรู้จังเลยว่าสิบห้าปีที่ผ่านมาชามาเจอเรื่องอะไรมามั่งเหรอทำไมถึงบอกว่าตัวเองลำบากขนาดนั้นน่ะแล้วถ้าถามว่าเมื่อสิบห้าปีก่อนหลังจากที่ทั้งสามคนโดนจับไปเกิดอะไรขึ้นตอนแรกทั้งสามคนก็โดนสอบสวนอยู่พักหนึ่งแต่ก็ไม่มีใครสารภาพสักคนและจากนั้นก็ถึงวันที่ต้องพาตัวทั้งสามคนขึ้นศาลทนายฝั่งตำรวจเนี่ยพวกเขาก็คัดค้านการประกันตัวทางตำรวจก็อยากให้ฝากขังอย่างน้อยไปสิบสี่วันแต่ว่าทนายทั้งสามคนก็ไม่ยอมเพราะว่าตำรวจไม่มีหลักฐานอะไรเลยไหนจะเรื่องกล้องวงจรปิดก็ไม่มีหลักฐานเชื่อมโยงที่เกี่ยวข้องกับลูกความของเขาแล้วในที่เกิดเหตุทั้งสามคนก็ถูกค้นตัวไปหมดแล้วด้วยถ้าเกิดว่าทั้งสามคนขโมยเพชรไปจริงมันก็ต้องหาเจอตั้งแต่ที่นั่นละเพราะงั้นเรื่องนี้มันก็ชัดอยู่แล้วว่าลูกความของเขาไม่เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลยเพราะฉะนั้นเขาขอเสนอให้มีการประกันตัวทันทีทนายฝั่งตำรวจก็ยังไม่ยอมเพราะว่ามันมีความเป็นไปได้อย่างหนึ่งมันเคยมีคดีที่คนร้ายกลืนเพชรลงไปเพราะงั้นทางตำรวจก็เลยหาเพชรไม่เจอไงเพราะงั้นทางเขาก็เลยขอเสนอว่าห้ามสามคนนี้มีการประกันตัวจนกว่าจะได้มีการตรวจสอบอย่างละเอียดด้วยการเอ็กซเรย์ลุงแกก็โวยวายขึ้นมาเลยไม่ใช่แล้วมั้งแบบเนี้ยหาเพชรไม่เจอเองก็หาพวกกูแดกเข้าไปอีกทนายฝั่งตำรวจก็ยื่นเคสตัวอย่างให้ดูมันเคยมีคดีสี่คดีที่เกิดขึ้นแบบนี้มาก่อนที่ตำรวจหาเพชรไม่เจอก็เพราะว่าคนร้ายแอบกลืนลงไป เพราะงั้นทางเขาขอเสนอให้มีการฝากขังไว้ก่อน สิบสี่ วัน สุดท้ายศาลเขาก็สั่งให้ฝากขังไว้แค่ เจ็ด วัน ระหว่างนี้จะสอบสวนหรือว่าจะเอ็กซเรย์อะไรก็เชิญตามสบาย และส่วนวินเองเขาก็คิดว่า เจ็ด วันมันก็น่าจะพอแล้วมั้ง แล้วหลังจากการสอบสวนเสร็จเรียบร้อย ทั้งสามคนก็ถูกส่งตัวไปเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาล แต่ว่าผลเอ็กซเรย์ก็ไม่เจออะไรผิดปกติสักอย่างหนึ่ง นี่ขนาดหมอเป็นคนบอกเองวินเขาก็ไม่อยากจะเชื่อเลย แต่ว่าอยู่ๆลูกน้องของเขาก็โทรมาบอกว่า ตอนนี้เราหาตัวคนที่โทรมาบอกว่าจะมีการปล้นล่วงหน้าเจอละ วินเขาก็เลยรีบมาที่สอนอมาคุยกับไอ้คนนี้ เขาก็ถามว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ๆถึงโทรมาแจ้งตำรวจ เขาก็บอกว่าปกติทุกเช้าของเขาเนี่ยเขาก็จะส่งลูกสาวเขาขึ้นรถตุ๊กๆประจำไปโรงเรียน จากนั้นอยู่ๆก็มีคนโทรมาบอกเขาว่ามึงส่งลูกสาวขึ้นรถทุกวันมึงจำคนขับรถไม่ได้หรือไง พอมันพูดแบบนี้เขาก็รู้เลยว่าลูกสาวเขาโดนลักพาตัว แต่คนร้ายคนนั้นมันก็บอกว่าให้เขาดูที่กระเป๋าข้างซ้าย ให้โทรไปตามเบอร์ที่เขียนเอาไว้แล้วก็พูดตามในกระดาษ ถ้าทำเสร็จเรียบร้อยลูกสาวก็จะกลับมาอยู่ที่บ้านเหมือนเดิม ตอนนั้นเขาก็ไม่รู้หรอกว่าให้โทรไปหาใครโทรทำไม เขาแค่โทรไปแล้วก็อ่านสิ่งที่เขียนในกระดาษให้ฟัง พอมารู้เรื่องอีกทีนึงก็กลายเป็นเรื่องใหญ่แบบนี้เลย วินเขาก็ถามว่าแล้วรู้จักใครในนี้มั่งไหม ผู้ชายคนนี้เขาก็มองไล่ไปเลยทั้งสามคน เขาก็มั่นใจนะว่าเขาไม่รู้จักใครสักคนหนึ่ง สรุปว่าไม่มีประโยชน์อะไรเลยเรียกไอ้นี่มา และสุดท้ายทั้งสามคนก็ต้องโดนกลับมาสอบสวนเหมือนเดิม พอครบเจ็ดวันก็ต้องมาขึ้นศาลอีก ทางทนายของตำรวจก็บอกว่าพวกเขาอยากให้ฝากขังเพิ่มขึ้นอีกเจ็ดวัน แต่ว่าทนายฝั่งผู้ต้องหาก็ไม่ยอม นี่พวกเขาโดนขังมาเจ็ดวันสอบสวนมาเจ็ดวันยังไม่เจออะไรเลย ไปตรวจไปเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาลก็ไม่มีอะไรผิดปกติ หลักฐานใหม่เพิ่มเติมอะไรก็ไม่มี แล้วนี่จะจับลูกความของเขาขังเพิ่มอีกเจ็ดวันเนี่ยนะ ทีนี้ทางศาลเขาก็เรียกวินมาคุยด้วยหน่อย นี่คุณมีเหตุผลอะไรที่จะขังพวกเขาอีกเจ็ดวัน เขาคิดว่าที่หาเพชรจากสามคนนี้ไม่เจอเนี่ย ก่อนที่ทั้งสามคนนี้จะมีการโดนจับ เขาก็คิดว่าไม่ใครก็ใครสักคนนะต้องมีการส่งต่อเพชรไปให้คนอื่นแน่ๆ ศาลก็ทนไม่ไหวและข้อกล่าวหามึงไร้สาระเหลือเกิน มีแต่ทฤษฎีไม่มีหลักฐานอ้างอิงเลย ทางศาลก็เลยสั่งให้ประกันตัวสามคนนี้ไปซะ อย่างน้อยทั้งสามคนตอนนี้ก็ได้ประกันตัวออกมาก่อน แล้วพอประกันตัวออกมาชามาเขาก็กลับมาที่บ้านของเขา ระหว่างที่แม่ทำแผลให้เพื่อนของเขาก็มาเยี่ยม ผู้หญิงคนนี้เธอก็มีชื่อว่าปียาทำงานเป็นพยาบาล อันที่จริงเธอก็ชอบชามาอยู่นี่แหละ แต่ว่าชามาเขาก็ไม่ค่อยสนใจปียาเท่าไหร่ และดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กแล้วด้วย พอหลังจากประกันตัวออกมาชามาเขาก็กะว่าจะไปทำงานเหมือนเดิม แต่ว่าทางบริษัทก็ไม่ให้เขาเข้าไป พอไม่มีงานทำก็เริ่มไม่มีเงิน พอไปขอร้องให้ใครช่วยก็ไม่มีใครช่วยเขาเลย แล้วนอกจากเรื่องเงินค่าใช้จ่ายเขาก็ต้องเสียเงินจ้างทนายอีก ชามาเขาก็พยายามขอร้องเดี๋ยวเขาหาเงินมาจ่ายให้แน่นอน พอทนายไม่ยอมกามินีเธอก็เลยบอกว่างั้นเอาเงินของเธอไปยืมก่อนก็ได้ ถ้าเกิดว่ามีเมื่อไหร่ก็ค่อยมาใช้คืน ชามาเขาก็ประทับใจผู้หญิงอะไรเนี่ยใจดีเหลือเกิน แล้วพอยิ่งชามาได้คุยกับกามินี คุยไปคุยมาก็เอ๊ะหรือว่าคนนี้คือทางของเรา ชีวิตคู่ของทั้งสองคนก็เหมือนจะดีขึ้น ส่วนเรื่องงานของชามาตอนนี้มีงานอะไรเขาก็ต้องทำไปก่อนแล้วในระหว่างนั้นพอแม่ของชามาเสียชีวิตเขาก็ตัดสินใจย้ายออกจากที่นี่แล้วก็มาอยู่กับกามินีซึ่งอันที่จริงกามินีเธอก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวใช่ไหมและสุดท้ายชามาเขาก็เลือกจะแต่งงานกับเธอแล้วในระหว่างนี้ทั้งชามากับกามินีก็ต้องมาขึ้นศาลตามนัดตลอดแล้วบางทีตอนที่มาที่ศาลพวกของวินก็ไม่มาที่นี่มั่งพอฝ่ายโจทก์หรือว่าจำเลยไม่มาก็ต้องเลื่อนนัดไปอีกกลายเป็นว่าแทนที่มันจะจบเร็วๆก็เสียเวลามากกว่าเดิมไอ้คดีมันก็ยังเคลียร์ไม่จบใช่ไหมแต่ชีวิตของเขาที่ต้องหาเงินมาใช้จ่ายเนี่ยเพื่อนของชามาก็แนะนำว่าให้ชามาไปทำงานกับญาติของเขาไหมเป็นโรงงานผลิตแก้วพอดีว่าลุงของเขาเนี่ยขาดคนงานอยู่ถ้าไปที่นั่นนะค่าครองชีพแถวนั้นก็ถูกกว่าที่นี่อีกอีกอย่างหนึ่งมีเงินเดือนแล้วก็มีที่พักให้ฟรีด้วยเพราะถ้าเกิดว่าชามายังอยู่แถวนี้ต่อนายก็หางานทำดีๆไม่ได้หรอกเพราะไอ้เรื่องคดีของชามาก็ยังพัวพันอยู่แบบเนี้ยไปสมัครงานดีๆที่ไหนตอนนี้เขาก็คงไม่รับลองไปเริ่มต้นใหม่ที่นู่นมันน่าจะดีกว่านี้ไหมเงินเดือนหมื่นห้าที่พักฟรีสนใจไหมชามาเขาก็คิดไปคิดมาเออไปเริ่มต้นใหม่แถวนู้นน่าจะดีกว่าเว้ยและส่วนเรื่องคดีถ้าถึงเวลามาขึ้นศาลเมื่อไหร่ก็ค่อยนั่งรถกลับมาก็ได้แล้วพอชามาเขามาเริ่มต้นใหม่ที่นี่งานที่เขาทำอยู่ที่นี่เจ้าของโรงงานก็สอนเขาอย่างดีชีวิตครอบครัวของเขาเองก็ดูจะมีความสุขและหลังจากที่ชามาเขาอยู่ที่นี่มาได้ประมาณสองปีชีวิตของเขาก็กำลังจะมีความสุขเลยแต่ถ้าชีวิตของเขาเริ่มได้ดีเมื่อไหร่เรื่องก็จะมาทันทีอยู่ๆลุงมังเกตที่เป็นหนึ่งในสามผู้ต้องหาก็โทรมาบอกว่านี่เองกับกามินีรู้ไหมเนี่ยว่ามีหมายศาลไปส่งที่บ้านของเองสองคนเนี่ยเองสองคนก็ไม่มาศาลตอนนี้ตำรวจก็คิดว่าเองสองคนกำลังหนีคดีอยู่นะเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่รีบมารายงานตัวเดี๋ยวเองสองคนโดนจับแน่เลยชาวมาเขาก็งงว่าทนายไม่ได้บอกศาลหรือไงว่าเขาสองคนย้ายมาที่นี่ก็ทนายคนนั้นบอกว่าเห็นเองสองคนไม่ยอมจ่ายเงินเขาก็เลยไม่ทำงานเอางี้รีบมาที่นี่ทำเรื่องรายงานตัวแล้วก็เสียค่าปรับไปก่อนชาวมาเขาก็เซ็งเหลือเกินทางตำรวจก็ไม่ยอมปิดคดีนี้สักทีพอไปศาลทีนึงก็ต้องเสียค่านู่นค่านี่ค่าทนายอีกแล้วพอมาถึงศาลฝั่งตำรวจก็ไม่ยอมมาก็ต้องเลื่อนพิจารณาคดีไปอีกแล้วที่ผ่านมาสองปีชามาเขาก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายส่วนนี้ตลอดเลยแต่ลุงแกก็บอกว่ารอบนี้เปลี่ยนผู้พิพากษาใหม่ทางตำรวจน่าจะยืดเวลาออกไปไม่ได้แล้วมั้งแล้วพอถึงวันที่ทั้งสามคนต้องมาที่ศาลศาลก็ถามว่าฝั่งตำรวจเจ้าของคดีมานี่ไหมเนี่ยทนายฝั่งตำรวจก็จะใช้มุกเดิมเลยพอดีว่ารองสารวัตรวินเขาติดภารกิจทางเราก็เลยอยากให้เลื่อนการพิจารณาคดีไปก่อนด้วยความที่ผู้พิพากษาคนนี้เขาไม่ไว้หน้าใครทั้งนั้นแม้กระทั่งตำรวจและอีกอย่างหนึ่งคดีนี้ก็ผ่านมาสองปีกว่าแล้วทางตำรวจยังหาหลักฐานเพิ่มเติมไม่ได้จากวันแรกเลยและในเมื่อคดีนี้ทางตำรวจหาหลักฐานเอาผิดทั้งสามคนไม่ได้เธอก็ขอตัดสินให้ทั้งสามคนพ้นผิดไปเลยและในคดีนี้เธอก็รู้สึกว่าเจ้าของคดีรองสารวัตรวินเป็นตำรวจที่ทำงานได้ไม่มืออาชีพเอาซะเลยเพราะงั้นในคดีนี้ทางศาลจะส่งรายงานแบบประเมินไปที่หัวหน้าของเขาด้วยชามาก็ดีใจจบสักทีเท่านี้แหละเขาจะได้หาเงินไปจ่ายอย่างอื่นมั่งแต่พอกลับมาถึงบ้านก็มีเรื่องให้เขาต้องเสียตังค์อีกกามินีภรรยาของเขาอยู่ๆก็ป่วยขึ้นมาพอไปหาหมอหมอเขาก็บอกว่าต้องแอดมิดทันที ดูเหมือนเมียคุณป่วยมาสักพักหนึ่งแต่ปล่อยไว้นานเกินอาการเลยหนักขนาดนี้ชามาเขาก็ไม่รู้เรื่องนะเขาก็เพิ่งกลับมาถึงบ้านเขาก็บอกหมอว่าช่วยรักษาเมียของเขาก่อนไหมและส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายเดี๋ยวเขาจะหามาให้พรุ่งนี้และระหว่างที่รอกามินีรักษาตัวทางชามาเขาก็ต้องกลับไปที่บ้านเพื่อดูเด็กๆก่อนแล้วพอกลับมาถึงบ้านเขาก็งงว่าทำไมเด็กๆมานั่งอยู่หน้าบ้านเนี่ยก็เราสองคนโดนไล่ออกจากบ้านลุงเจ้าของโรงงานบอกว่าพวกเราเป็นโจรชามาเขาก็เลยรีบไปหาเจ้าของโรงงานถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็เขาเพิ่งรู้ไงว่าเองโดนหมายเรียกไปที่ศาลใช่ไหมชามาเขาก็บอกว่าใช่แต่ว่าคดีมันจบไปแล้วไงเจ้าของโรงงานเขาก็ไม่รู้หรอกเขารู้แค่ว่าเขาไม่อยากทำงานกับโจรและส่วนนี่เงินเดือนงวดสุดท้ายเอาไปเลยในเมื่อไม่มีที่อยู่ตอนนี้ชามาเขาก็เลยพาเด็กๆไปอยู่ที่โรงแรมก่อนและระหว่างที่เขาเคลียร์เรื่องตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเขาก็กำลังจะไปหากามินีที่โรงพยาบาลแต่อยู่เขาก็โดนนักเลงจากที่ไหนไม่รู้มาดักไถเงินเงินเดือนงวดสุดท้ายของเขาไอ้พวกนี้มันก็เอาไปหมดเลยชามาเขาก็ไม่รู้ว่าชีวิตของเขาไปทำเวรทำกรรมอะไรไว้ชีวิตเหมือนจะดีขึ้นแต่ว่าก็แย่เหมือนเดิมพอคิดไปคิดมาอยู่ๆเขาก็เริ่มคิดสั้นตอนแรกชามาเขาก็กะว่าจะกระโดดน้ำแต่พอได้ยินเสียงรถบีบแตรเขาก็เลยตั้งสติขึ้นมาได้แล้วถ้าถามว่าไอ้เรื่องที่ชามาโดนไล่ออกหรือว่าเรื่องที่เขาโดนกล่าวหาว่าหนีคดีเป็นฝีมือของใครทั้งหมดมันก็เป็นฝีมือของวินเขาก็สั่งให้ลูกน้องของเขาติดใบประกาศว่าชามาเนี่ยคือผู้ต้องหาหลบหนีคดีและส่วนในที่ทำงานที่มันทำอยู่ก็โทรไปบอกเจ้าของโรงงานซะว่าชามาเคยทำอะไรมาแล้วตอนนี้มันหนีคดีอะไรอยู่ที่เขาทำแบบนี้ก็เพราะว่าอยากให้ชามาโดนไล่ออกแต่ถ้าถามว่าชามาเอาตัวรอดจากเหตุการณ์ครั้งนั้นได้ยังไงโชคดีที่พระเจ้ายังเมตตาเขาตอนนั้นเขาก็กล่าวว่าจะไปสวดมนต์ขอพรแล้วก็เห็นเงินบริจาคพอดีชามาเขาก็เลยหยิบมาใช้ซะเลยและส่วนเพื่อนของเขาพอรู้เรื่องว่าชามาโดนไล่ออกเพื่อนของเขาก็ยื่นมือเข้ามาช่วยอีกรอบหนึ่งและไม่ใช่แค่ช่วยเรื่องเงินเรื่องงานเพื่อนของเขาก็ช่วยแล้วก็เพราะเหตุนี้ชามาเขาก็เลยได้ไปทำงานที่อาบูดาบีและหลังจากที่ชามาเริ่มตั้งหลักได้ที่นั่นเขาก็คอยส่งเงินไปใช้คืนเพื่อนของเขาและส่วนเงินที่เหลือก็ส่งให้เมียของเขามั่งวินเขาก็ขอเบรกแป๊บหนึ่งเองเล่าข้ามเรื่องไปหรือเปล่าจากที่ลูกน้องของเขารายงานมาตอนที่เองอยู่ที่อาบูดาบีตอนนั้นได้ข่าวมาว่าชามาติดผู้หญิงอยู่คนหนึ่งใช่ไหมชามาเขาก็คิดไว้แล้วว่าไอ้นี่แม่งต้องจับตาดูเขาตลอดเวลาซึ่งหลังจากที่ชามาทำงานที่นั่นได้สี่ปีเขาก็ได้กลายเป็น project manager ของบริษัทที่นี้เขาก็ได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าบัตตอนแรกก็ไม่มีอะไรมากแต่ว่าหลังๆก็เริ่มมีซึ่งเธอก็รู้นะว่าชามาแต่งงานแล้วแต่ชามาก็เข้าใจว่าผู้หญิงคนนี้ก็คงไม่ได้อยากผูกพันอะไรกับเขามากมายและระหว่างที่ทั้งสองคนไปดูหนังด้วยกันอยู่ๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาทักว่าเราสองคนไม่เจอกันนานเลยเดี๋ยวนี้ไม่รับโทรศัพท์เขาเลยนะเขาอุตส่าห์ไปหาที่บาร์เต้นก็ไม่เจอเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป้าหมายแล้วหรือไงหันมาเอาผู้ชายเรียบง่ายแบบนี้แล้วหรือไงชามาเขาก็คิดไว้แล้วว่าทำไมตีสนิทกับเขาจังเลยอย่าบอกนะว่ารองสารวัตรเขาส่งคุณมาถึงนี่อ่ะผู้หญิงคนนี้ก็งงพูดถึงเรื่องอะไรที่เธอมาคุยกับชามาไม่มีใครส่งเธอมาทั้งนั้นแหละชามาเขาก็หลอนอะไรก็ไม่รู้แม่ไงรองสารวัตรคนนี้ก็ส่งคนมาตามดูเขาไม่เลิกเลยพอคุยไปคุยมาบัสเธอก็ยืนยันนะว่าไม่มีใครส่งเธอมา ชามาก็ถามอีกรอบนึงไม่รู้จักจริงดิตำรวจที่ชื่อวินน่ะเธอก็บอกว่าเธอไม่รู้จักไงมึงพูดถึงชื่อใครนักหนาเนี่ยพอวินได้ฟังเขาว่าขำนี่ก็ระแวงไปหมดเลยอะดิก็ใช่ไงเวลาที่เขาคิดว่ามีเรื่องทีไรเขาก็คิดว่าเป็นฝีมือของวินตลอดวินเขาก็ขอโทษด้วยเพราะว่าที่ชามาพูดมาเรื่องจริงและถ้าถามว่าเขาไปสร้างเรื่องอะไรให้ชามามั่งเรื่องทั้งหมดมันก็เริ่มตั้งแต่ที่ทั้งสามคนได้ประกันตัวออกมาเลยวินเขาก็คิดว่าสามคนเนี่ยต้องมีใครสักคนหนึ่งขโมยเพชรไปแน่ๆเพราะงั้นเขาก็เลยบอกให้ลูกน้องของเขาคอยตามดูทั้งสามคนตลอดและอีกวันหนึ่งมันก็เป็นไปตามที่เขาคิดจริงๆวันต่อมากามินีเธอก็มาที่ร้านขายเครื่องประดับเพื่อเอาเพชรมาขายวินเขาก็เดินเข้ามาเรียกกูว่าแล้วว่ามึงต้องขโมยเพชรมาแน่ๆแต่ว่าเพชรที่เธอขโมยมาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เพชรสีแดงอันนั้นหรอกแต่ว่ามันก็เป็นเพชรเม็ดเล็กเม็ดนึงที่อยู่ในร้านกามินีเธอก็ซ่อนเพชรเม็ดนี้ไว้ในเล็บของเธอตำรวจก็เลยค้นไม่เจอแต่ว่าตัวของเธอเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพชรสีแดงห้าเม็ดเนี่ยใครเป็นคนเอาไปซึ่งวินเขาก็เชื่อที่กามินีพูดเพราะว่าผู้ต้องสงสัยเบอร์หนึ่งของเขาก็คือชามาทีนี้เขาก็เลยยื่นข้อเสนอให้กามินีถ้าเกิดว่าไม่อยากติดคุกก็แค่ทำงานให้เขาและงานที่ว่าก็คือการจับตาดูชามาถ้าเกิดว่าชามามีการใช้จ่ายเกินตัวเมื่อไหร่ก็ให้รายงานเขาทันทีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพยายามสืบด้วยว่าชามาเอาเพชรไปซ่อนไว้ไหนแล้วถ้าเกิดว่าทั้งสองคนเกิดร่วมมือกันแล้วก็เขาก็จะรื้อแฟ้มคดีของกามินีขึ้นมาอีกรอบหนึ่งชามาก็เพิ่งรู้เนี่ยว่าเมียของเขาหลอกเขามาตลอดแล้ววินเขาก็ยังไม่หยุดแค่นี้ด้วยเพราะว่าปัญหาที่ชามาเจอทุกอย่างก็เป็นฝีมือของเขาทั้งนั้นที่ชามาหางานทำดีๆไม่ได้ทั้งหมดก็เป็นฝีมือของเขาเองและเขาก็คิดว่าถ้าเกิดว่าชามาเดือดร้อนเรื่องเงินมากเมื่อไหร่สุดท้ายเองก็ต้องเอาเพชรที่ซ่อนไว้ออกมาขายอยู่ดีและถ้าถามว่ากามินีรักชามาจริงไหมอันนี้เขาก็บอกเลยว่าจริงเพราะว่าตัวของเธอเองก็พยายามหางานทำพอผ่านไปสักพักหนึ่งไอ้เรื่องที่ว่าต้องรายงานเขาก็ไม่เคยทำเลยแต่ว่าทางเขาเองก็ยังไม่ยอมแพ้นะพอรู้ว่าทั้งสามคนถูกศาลตัดสินว่าไม่ให้มีความผิดไอ้เรื่องที่กามินีไม่สบายเนี่ยไอ้เนี่ยเรื่องจริงแต่เรื่องที่โดนไล่ออกจากบ้านพักเนี่ยฝีมือเขาเองส่วนเรื่องที่โดนนักเลงขโมยเงินไปหมดไอ้นี่ก็ฝีมือเขาเหมือนกันนั่นไงกูว่าแล้วว่ามึงไม่ได้ปล่อยให้กูใช้ชีวิตเลยมันก็ใช่แล้วเขาก็ไม่ปล่อยให้ชามาตายด้วยเพราะว่าตอนที่ชามากำลังจะกระโดดน้ำเนี่ยไอ้รถที่มาบีบแตรเรียกสติก็คือรถของเขาเองทางวินเขาก็เลยขอโทษกับเรื่องทั้งหมดด้วยชามาเขาก็ไม่ไหวและแค้นเหลือเกินขอตบหน้าสักทีแล้วพอเขากลับมาที่บ้านรอบนี้เขาก็ตัดสินใจเลิกกับกามินีเขาก็รู้ความจริงหมดแล้วว่ากามินีมาอยู่กับเขาเพราะอะไรกามินีก็งงๆเพราะว่าตัวของเธอเองก็ไม่ได้ติดต่อกับตำรวจตั้งนานแล้วด้วยและส่วนเรื่องที่เธอมาอยู่กับชามาเรื่องนี้ก็เป็นความรู้สึกของเธอเองและสุดท้ายชามาเขาก็ขอเลิกกับกามินีดีกว่าและจากนั้นชามาเขาก็เดินทางไปที่ที่หนึ่งที่นี่ก็เดินทางมายากเหลือเกินต้องนั่งรถเมล์ต้องนั่งรถบัสรถชาวบ้านอีกและที่นี่ก็คือบ้านของปียาเพื่อนสมัยเด็กของเขาเขาก็บอกกับปียาว่าตอนนี้เรื่องทั้งหมดจบสักทีเพราะว่ารองสารวัตรเขายอมแพ้ละปียาก็เลยพาชามามาเอาต้นไม้ต้นนี้และถ้าถามว่าต้นไม้ต้นนี้มีอะไรซ่อนอยู่ในกระถางอันนี้มันก็มีเพชรทั้งห้าเม็ดที่ชามาซ่อนเอาไว้และคนที่ขโมยเพชรออกมาทั้งห้าเม็ดก็คือเขาเนี่ยแหละชามาเขาก็รอมาสิบ บห้า ปีกูก็นึกว่าจะไม่ได้ขายเพชรแล้วนะเนี่ยและส่วนเรื่องส่วนแบ่งถ้าจัดการเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวเขาจะโอนเงินมาให้ปียาเธอก็ไม่รีบเลยรออีกหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกและระหว่างที่ชามากำลังจะเอาเพชรไปขายในเมืองสวัสดีจ้ะพ่อหนุ่มเราเจอกันอีกแล้วเราสองคนลงไปคุยกันข้างล่างหน่อยไหมดูท่าทางลนๆนะเนี่ยไม่นึกอะดีว่ากูตามมาถึงที่นี่เลยทีนี้ชามาเขาก็ลองเช็คของดูว่ามีของอยู่ข้างในไหมชัดเจนห้าเม็ดสวยครบเลยตามจับมาสิบห้าปีกูว่าแล้วว่ามึงเป็นคนขโมยพอรู้แบบนี้คนแรกที่เขาโทรบอกก็คือเมียของเขาเนี่ยเห็นไหมเขาบอกแล้วว่าเขาคิดถูกเมียของเขาก็บอกว่าเรื่องนั้นช่างมันเถอะมันตั้งสิบห้าปีแล้วไงต่อให้คิดถูกตอนนี้แล้วไงอ่ะตอนนี้ชีวิตของคุณก็ไม่เหลืออะไรสักอย่างหนึ่งแต่เธอก็ขอแสดงความยินดีด้วยที่คิดถูกก็จริงอย่างที่เมียของเขาพูดสรุปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยเพราะว่าตอนนี้เขาไม่เหลืออะไรแล้วด้วยทางชามาก็ถามว่านี่คุณคิดแผนนี้ได้ไงเนี่ยวินก็บอกว่าตอนแรกเขาก็คิดไม่ออกหรอกแต่ไม่ว่าเขาจะทำยังไงมึงก็ไม่ยอมเอาเพชรออกมาสักทีและเขาก็นึกขึ้นได้ว่าชามาเคยพูดกับเขาเอาไว้เองก็เคยบอกไว้เองว่ารอวันที่เขามาขอโทษเขาก็เลยคิดว่าถ้าเขาไม่ยอมแพ้มันก็คงไม่เอาเพชรออกมาแน่ๆเพราะงั้นเขาก็เลยเลือกที่จะยอมแพ้ดีกว่าเก่งมากเลยคุณตำรวจอยากตบมือให้เหลือเกินมึงไม่ต้องชมกูหรอกกูเนี่ยต้องชมมึงไอ้เขาก็จับคนร้ายมาเยอะเขาก็ไม่เคยเจอใครที่นิ่งได้เท่านี้มาก่อนแต่เขาถามจริงเหรอเองขโมยเพชรออกมายังไงวะนี่กูคิดมาสิบห้าปีแล้วกูยังคิดไม่ออกเลยชามาเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าเขาขโมยเพชรออกมาได้ยังไงก็อย่างที่รู้ว่าเขามาทำงานที่งานจัดแสดงจริงๆมันก็เลยทำให้เขารู้จักกับพนักงานบางคนที่อยู่ที่นั่นพนักงานคนนี้ก็บอกว่าคอมของเพื่อนเขาเนี่ยมีปัญหาเขาก็เลยอยากให้ชามาช่วยไปเช็คดูให้หน่อยตอนแรกเขาก็ไม่อยากไปหรอกเพราะว่าแค่จัดการงานที่นี่ก็วุ่นวายพออยู่แล้วและอีกอย่างหนึ่งเหลือเวลาแค่สามวันก็จะถึงวันจัดแสดงแต่พอเขาได้ยินว่าจะให้เงิน ห้าพัน ตอนนั้นเงิน ห้าพัน มันก็ถือว่าเยอะมากเลยนะเขาก็เลยตัดสินใจไปสักหน่อยพอมาถึงที่นี่เขาก็เอะใจแล้วทำไมมันดูมีพิรุธยังไงก็ไม่รู้ในห้องนี้ก็ไม่มีอะไรเลยมีแค่โต๊ะคอมตัวเดียวและจากที่เขาลองเช็คดูคอมก็ไม่ได้เสียด้วยเรื่องของเรื่องก็คือไอ้นี่เขาสั่งปริ้นงานไงแต่ว่าปริ้นไม่ได้เขาก็เลยคิดว่าคอมเสียชามาเขาก็ลองเช็คดูไม่มีอะไรเลยแค่กระดาษติดแต่เขาก็ต้องโกหกไงให้ดูเรื่องใหญ่เอาไว้ก่อนเพราะว่าถ้าแค่ดึงกระดาษออกมาจากเครื่องปริ้นมันคงไม่ยอมจ่ายเงินเขาแน่ ห้าพัน แล้วพอชามาพูดอะไรไอ้นี่เขาก็เชื่อหมดชามาก็ดูจากทรงและไอ้นี่เพิ่งใช้คอมได้ไม่กี่วันแน่ๆอ่ะสรุปเลยพ่อหนุ่มซ่อมได้ใช่ไหมและระหว่างที่ชามากำลังทำเป็นซ่อมคอมอยู่เขาก็หันไปเห็นอีกห้องนึงแม่งคลังอาวุธชัดๆแล้วพอเขาเห็นว่าไอ้พวกนี้มันพยายามจะปริ้นบัตรพนักงานเขาก็เข้าใจแล้วว่าไอ้พวกนี้เป็นโจรขโมยเพชรแน่นอนแล้วพอชามาเขาดึงกระดาษออกมาเรียบร้อยเขาก็บอกโจรพวกนี้ว่าเสร็จแล้วเขาก็แค่รับเงินแล้วก็กลับบ้านแล้วพอวันต่อมาเขาก็จำผู้ชายที่ถือกระเป๋าสีแดงคนนี้ได้และกระเป๋าสีแดงใบนี้เขาก็จำได้ว่ามันใส่ปืนเอาไว้ชามาก็ยิ่งมั่นใจเลยว่าพวกนี้จะมาปล้นที่นี่แน่ๆจากนั้นเขาก็คอยสะกดรอยตามพนักงานคนนี้ซึ่งเขาก็ได้ยินแผนการทั้งหมดที่ทั้งสี่คนคุยกันเขาก็เลยคิดวางแผนว่าจะขโมยเพชรออกมายังไงแล้วตอนที่ชามามาทำงานแถวนี้เขาก็จำได้ว่าผู้ชายคนนี้ต้องมาส่งลูกสาวขึ้นรถทุกวันเพราะงั้นเขาก็แค่แอบเอากระดาษไปยัดใส่กระเป๋ากางเกงจากนั้นก็โทรไปโกหกว่าลูกสาวเขาโดนลักพาตัวแล้วก็ตามแผนเลยผู้ชายคนนี้เขาก็โทรไปแจ้งตำรวจ สิ่งที่ได้ก็คือทุกคนในงานมีการอพยพก่อนการปล้นจะเกิดขึ้นและในตอนที่ทุกคนอพยพออกไปกันหมดเขาก็ใช้จังหวะนี้แอบขโมยเพชรออกมาและเขาก็รู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ต้องมีการยิงปะทะกันแน่นอนเมื่อมีคนบาดเจ็บรถพยาบาลยังไงก็ต้องมาที่นี่เดี๋ยวนะพ่อหนุ่มหยุดเล่าแป๊บหนึ่งตอนแรกไอ้เขาก็คิดว่าน่าจะมีพวกเป็นตำรวจแต่ก็ไม่นึกเลยมีคนรู้จักเป็นพยาบาลซะด้วยแล้วทำไมพยาบาลคนนั้นถึงอดทนเหมือนชามาเลยถ้าเป็นคนอื่นนี่แอบเอาเพชรไปขายตั้งนานแล้วมั้งชามาบอกว่าเขาก็เล่าแผนการทุกอย่างให้ปียาฟังและเธอเองก็เบื่อกับการที่เธอเป็นคนจนเหมือนกันเพราะงั้นเธอก็เลยยอมร่วมมือด้วยแล้วตอนที่ทีมแพทย์มาเก็บศพของพวกโจรออกไปมันก็เป็นจังหวะที่เขาส่งเพชรให้กับปียาและเขาก็เป็นคนบอกเธอเองว่าต้องเอาไปซ่อนไว้ที่ไหนแล้วก็อย่าเพิ่งทำอะไรจนกว่าเรื่องนี้จะจบเดี๋ยวนะแล้วเองรู้เมื่อไหร่ว่าตำรวจยังตามอยู่ก็เป็นคืนที่เขาจะกระโดดน้ำนั่นแหละเพราะเขารู้สึกว่าแค่วันเดียวคนเรามันไม่มีทางซวยขนาดนั้นหรอกยกเว้นแต่ว่ามีคนเอาเรื่องมาให้แล้วยิ่งเห็นตอนที่คุณบีบแตรให้ยิ่งชัดเลยเขาก็มั่นใจเลยว่ารองสารวัตรอย่างคุณคงไม่ยอมปล่อยเขาง่ายๆแน่ๆชามาเขาก็เสนอว่าเอางี้ไหมในๆชีวิตของเราสองคนก็วุ่นวายพังเละเทะไปหมดอีกอย่างหนึ่งชีวิตของคุณตอนนี้ก็ไม่เหลืออะไรด้วยนี่เพราะงั้นฟังข้อเสนอของเขาก่อนไหมและหนังเรื่องนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ